เขตหลูติ้งเสฉวน ฟื้นฟูดูแลผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวต่อเนื่อง นับตั้งแต่ที่เกิดแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมา การช่วยเหลือกู้ภัย และดูแลประชาชนที่ประสบภัยแผ่นดินไหวขนาด 6.8 ในเขตหลูติ้งมณฑลเสฉวนกำลังดำเนินไปอย่างเป็นระบบ ในอำเภอหลูติ้งของเขตกานจือ และอำเภอสือเหมียนของเขตหยาอาน ได้สร้างแหล่งพักพิงผู้ประสบภัยรวม 125 แห่ง ดูแลผู้ประสบภัยกว่า 17,000 คน หน่วยงานสาธารณสุขได้จัดตั้งสถานีรักษาพยาบาลชั่วคราวกว่า 40 แห่ง และจัดส่งเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์กว่า 500 คน เพื่อให้บริการด้านการรักษาพยาบาลให้กับประชาชน และรับมือในพื้นที่ประสบภัย โดยเฉพาะพื้นที่ที่ค่อนข้างสูงจากระดับน้ำทะเลที่เริ่มมีอากาศเย็นลงเรื่อยๆ โดยพื้นที่ต่างๆ ได้เตรียมสิ่งของกันหนาว ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าและผ้าห่ม พร้อมทั้งได้เริ่มสร้างบ้านพักชั่วคราวหลังแผ่นดินไหว โดยบ้านพักเหล่านี้สร้างขึ้นในพื้นที่ราบอยู่ห่างจากภูเขา โดยคาดว่าอีก1 สัปดาห์จะสามารถใช้งานได้